เบื่อหน้าสามี สามีสะกิดครั้งที่ 1 ก็ไม่ไป ครั้งที่ 2 ก็ไม่ไป บางทีครั้งที่ 3 ก็ต้องจำยอมที่จะมี โอ้ยมันจะไม่มีอารมณ์ได้ไงครับ
ทั้งหลังคลอดทั้งน้ำคาว
ปลาทั้งเลี้ยงลูกทั้งให้นมลูก
ทั้งต้องดูแลลูก ทั้งต้องหาข้าวหาปลาให้สามีกิน มันจะให้มีอารมณ์ตอนไหน คิดง่ายๆก็ได้ครับ คนหลังคลอดเนี่ยมีฮอร์โมนที่ตกลงจากทันทีหลังจากที่รกถูกคลอดออกไป อันที่ 2 ก็มีความเครียดเกิดขึ้นทั้งเกี่ยวกับเรื่องของงานบ้านแล้วก็กับสามีเอง 3 เรื่องของความสัมพันธ์อีกนะครับ 4 ในเรื่องของการที่จะต้องเลี้ยงดูลูกอีกต่างหากว่าจะเลี้ยงดูออกมาเป็นยังไงนะครับก็ทำให้ขาดความสนใจกับเรื่องของเพศ เลยทำให้เบื่อหน้าสามี สามีสะกิดครั้งที่ 1 ก็ไม่ไป ครั้งที่ 2 ก็ไม่ไป บางทีครั้งที่ 3 ก็ต้องจำยอมที่จะมีเพศสัมพันธ์กับสามี อันนี้ก็น่าเห็นใจจริงๆนะครับสำหรับคนท้อง ซึ่งมันเกิดได้เป็นเรื่องปกติครับ สิ่งที่ควรจะทำคือต้องพูดคุยกันกับสามีว่ามันเกิดอะไรขึ้น ช่วยเลี้ยงดูลูกไหมทำกับข้าวช่วยไหมดูแลจิตใจของเราเพิ่มขึ้นไหม ถ้าทำสิ่งนี้ได้มันอาจจะทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้น สามีเข้าใจนะครับ มีการสะกิดก็อาจจะเล้าโลมเพิ่มมากขึ้นนะก็จะทำให้อารมณ์กลับคืนมาได้ตามปกติ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ การที่หลังคลอดแล้วไม่มีอารมณ์เกิดขึ้นได้ และสามารถแก้ไขได้หมอเป็นกำลังใจครับ
Lassie.